วันนี้เวลา 14 นาฬิกา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย เขตห้วยขวาง กรุงเทพมหานคร ทอดพระเนตรการแสดงดนตรีไทยโดยครูอาวุโสแห่งรัตนโกสินทร์ พุทธศักราช 2566 ซึ่งกรมส่งเสริมวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรมจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในฐานะทรงเป็นเอกอัครราชูปถัมภกมรดกวัฒนธรรมไทย และวิศิษฏศิลปิน ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจเพื่ออนุรักษ์ส่งเสริม และเผยแพร่งานด้านศิลปวัฒนธรรมของชาติมาโดยตลอด ทรงเกื้อหนุนอุปถัมภ์ดนตรีไทยและนักดนตรีไทยเสมอมา โดยงานในปีนี้จัดขึ้นเนื่องในวาระครบรอบ100 ปีวันประสูติสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ โอกาสนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงดนตรีไทยร่วมกับวงครูอาวุโสชายหญิง วงปี่พาทย์ผสมเครื่องสายเครื่องใหญ่พิเศษบรรเลงเพลงถวายพระพรน้อมรำลึกพระมหากรุณาธิคุณสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์การแสดงช่วงที่2เป็นการบรรเลงเพลงมอญรำดาบสามชั้น เพลงแขกมอญบางช้างเถา เพลงบุหลันลอยเลื่อน เพลงยวนทอดแห และเพลงแขกอาหวัง ปิดท้ายด้วยการแสดงชุดพิเศษ เป็นการบรรเลงเพลงไทยเฟื่องฟู แสงหนึ่งคือรุ้งงาม